คือการใช้กฎหมายฉบับนี้เพื่อ ลงทัณฑ์กับคนที่เห็นต่างทางการเมือง ลงทัณฑ์ต่อคนที่แสดงความคิดเห็นทางออนไลน์
ผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะ การเมืองมันลึกซึ้งมันสลับซับซ้อนทำทุกอย่างเพื่อแย่งชิงอำนาจ บอท หรือหุ่นยนต์ เป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้นการไปตั้งอยู่ต่างประเทศเขาคาดหวังว่า นะครับจะไม่สามารถทำการจับกุมได้ว่าใครเป็นผู้ control ใครเป็นผู้ควบคุม แต่ในทางกลับกัน ในหลักการสืบสวนสอบสวนหรือหลักอาชญาวิทยา นะครับการก่ออาชญากรรมที่จับกุมง่ายที่สุด ได้ผู้ต้องหาได้เร็วที่สุด คือการก่ออาชญากรรมในระบบคอมพิวเตอร์นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนเนี่ยที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะก็มีการจับหลักฐานได้แล้วนะก็เรียกว่าจับโป๊ะเลย นะครับเรื่องของการเรียกร้องให้มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
พรรคก้าวไกลเคยได้เสนอชุดร่างกฎหมายคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกและสิทธิในกระบวนการยุติธรรมของประชาชน ที่ประกอบไปด้วยการแก้เนื้อหาความผิด ตามพรบคอมพิวเตอร์ ที่ตามเจตนารมณ์ที่ควรเป็นของกฎหมายลักษณะนี้คือป้องกันในเรื่องของการแฮ็กข้อมูล ป้องกันในเรื่องของการปลอมแปลงข้อมูล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงผ่านกฎหมายฉบับนี้ คือการใช้กฎหมายฉบับนี้เพื่อ ลงทัณฑ์กับคนที่เห็นต่างทางการเมือง ลงทัณฑ์ต่อคนที่แสดงความคิดเห็นทางออนไลน์ เราจึงได้มีการเพิ่มนิยามของคดีฟ้องปิดปากหรือคดีที่รัฐหรือกลุ่มทุนฟ้องกลั่นแกล้งผู้ที่ออกมาวิจารณ์หรือตรวจสอบการดำเนินงานเพื่อพิทักษ์ประโยชน์สาธารณะ เปิดโอกาสให้อัยการและศาล พิจารณาในการที่จะยกฟ้องและสั่งจ่ายชดเชยป้องกันมิให้ผู้มีอำนาจใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเล่นงานกับคนตัวเล็กตัวน้อยที่มาขัดขวางผลประโยชน์ของตัวเองได้
ก้าวไกลจะแจกใบแดง ให้กับนายพล ห้ามดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างน้อยเจ็ดปีหลังจากที่ออกจากราชการ เพื่อไม่ให้มีการแทรกแซงการเมืองโดยกองทัพ หรือนายพลที่เกษียณอายุราชการไปแล้วแต่ยังมีสายสัมพันธ์ในกองทัพ ประการที่สามครับ คือการตัดอำนาจ ที่อยู่สูงกว่าอำนาจของประชาชน ทุกท่านทราบไหมครับว่าทุกวันนี้การกำหนดนโยบาย ทางการทหารการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับกองทัพการจัดสรรงบประมาณของกระทรวงกลาโหม มีอำนาจหนึ่งครับที่อยู่สูงกว่าอำนาจของคณะรัฐมนตรี สูงกว่าอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร ทราบไหมครับว่าคืออำนาจอะไร นั่นคืออำนาจของสภากลาโหมครับ การมีอยู่ของสภากลาโหมแสดงให้เห็นถึงความ กลับหัวกลับหางของหลักการที่บอกว่ารัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดนโยบายการแก้ไขกฎหมายการจัดสรรงบประมาณ รัฐมนตรีกลาโหมทำไม่ได้ถ้าไม่มีมติเห็นชอบจากสภากลาโหม ดังนั้นพรรคก้าวไกลจะยกเลิกระบบสภากลาโหม รวมถึงจะยกเลิกคณะกรรมการที่ประกอบไปด้วยผู้นำเหล่าทัพ ที่มีอำนาจในการแต่งตั้งโยกย้าย การปฏิรูปกองทัพในด้านที่สองครับ เราต้องเอากิจการที่ไม่ใช่การรบกิจการที่ไม่ใช่การป้องกันชายแดนออกจากมือของทหารมือของกองทัพ รวมถึงประเด็นความมั่นคง ภายในประเทศ ก็ต้องไม่ผูกขาดอำนาจไว้ที่กองทัพ นั่นคือการยุบกรมนหรือกองอำนวยการรักษา ความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ทุกท่านครับแม้กรมนนั้นจะอยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าเราไปดูโครงสร้างภายในของกรมนจะพบว่าบุคลากรส่วนใหญ่นั้นล้วนแล้วแต่มาจากกองทัพทั้งสิ้นครับ กองทัพใช้กรมนนี้เป็นแขนขาในการสั่งการหน่วยงานในกระทรวงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยศึกษาธิการหรือสาธารณสุข กลายเป็นสร้างรัฐซ้อนรัฐขึ้นมาครับ ยัดเยียดและขยายอำนาจความมั่นคงแบบทหาร มาใช้กับการจัดการความมั่นคงภายใน เปลี่ยนประชาชนที่เห็นต่างเป็นศัตรู เราไม่สามารถจะเอาความมั่นคงภายใน มาผูกขาดกับกองทัพได้ หน่วยงานที่จะรับผิดชอบด้านความมั่นคงภายในนั้นจำเป็นที่ต้องมีทัศนะที่กว้างไกลทันโลกยึดมั่นในประชาธิปไตยเข้าใจในหลักสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพไม่ใช่คิดแบบทหาร ดังนั้น เราจำเป็นต้องยุบกรมน.
เมื่อนำวิเคราะห์นะครับเราจะเห็นว่าพรรคก้าวไกลนะฮะมีการเรียกร้องในเรื่องของการแก้มาตราหนึ่ง สองแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดล กรรณิกาผู้อำนวยการ สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเปิดเผยข้อมูลโลกออนไลน์นะครับเรื่องความจริงในโลกโซเชียลในกรณีที่เกิดการศึกษาในโลกโซเชียลผ่านเทคโนโลยีที่ประยุกต์ ใช้ประกอบปฏิบัติการข้อมูลนั้นนะฮะสุทธิ ปฏิบัติการวิธีนะครับวิทยาการด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์จากแหล่งข้อมูลนะครับ พฤติการใช้โซเชียลมีเดียของกลุ่มผู้ใช้บัญชีออนไลน์ในประเทศและต่างประเทศระหว่างวันที่ สิบ กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ประเด็นที่น่าพิจารณา คือความจริงในโลกโซเชียลมีเดียในเรื่องการเมืองการศึกษาครั้งนี้คือการปลุกปั่นกระแสผลกระทบเสถียรภาพของรัฐบาลมีจำนวน ตัวอย่างที่เก็บจำนวนมาจากโลกโซเชียลมีเดียในหลายประเทศและต่างประเทศทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันหกสิบห้า ตัวอย่าง พบว่าจำนวน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบแปด ตัวอย่างหรือ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดแปด เป็นการปั่นมาจากต่างประเทศ และในประเทศและต่างประเทศนะครับทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพัน กับ หกสิบห้า ตัวอย่างพบว่าจำนวน สองพันสี่ ขอไปฮะ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบแปด ตัวอย่างหรือ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดแปด เป็นการปั่นมาจากต่างประเทศ เพื่อกระทบ ต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเช่นไล่ประยุทธ์ประยุทธ์ออกไป ในขณะที่จำนวน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวอย่างหรือร้อยละ แปดจุดหนึ่งสอง ปั่นภายในประเทศโดยมีค่าเฉลี่ยจำนวนครั้งของการปั่นจำนวน หกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครั้งในช่วงเวลาประมาณ สามสิบ กว่าวันที่ผ่านมาตามภาพประกอบ แต่ เมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลของประชาชนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งภายในและภายนอก โลกโซเชียลมีจุดยืนทางการเมืองสนับสนุนบุคคลสำคัญในรัฐบาลนะครับเรียกว่าเกินกว่าครึ่งหรือร้อยละ ห้าสิบสามจุดสาม คงสนับสนุนบุคคลฝ่ายรัฐบาลขณะที่ร้อยละ สามสิบสามจุดห้า ไม่สนับสนุนบุคคล สำคัญฝ่ายรัฐบาล และร้อยละ สิบสามจุดสอง ยังคงเปลี่ยนใจได้หรือบุคคลกลางๆตามลำดับ จะพบว่ากระแสที่ถูกปั่นในโซเชียลมีเดียสูงกว่าความเป็นจริง หลายเท่าตัว และมาจากเพียงคนเดียวที่ปั่นกระแสให้เห็นว่ามีจำนวนมากกว่าหลักหมื่นหลักแสนขึ้นไป นอกจากนี้เมื่อนำประเด็น ความจริงในโลกโซเชียลมีเดียที่มีผลกระทบ ด้านความมั่นคงนะครับกรณีการยกเลิกมาตรา หนึ่งสอง ปลุกปั่นประเด็นที่นำสู่ความขัดแย้งบานปลายมาพิจารณาได้พบแนวโน้มของการปลุกปั่นกระทบต่อความมั่นคงของชาติเช่นยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และการปฏิรูปสถาบันและอื่นๆพบว่าการปลุกปั่นกระแสกระทบความมั่นคงมีตัวอย่างที่เก็บรวบรวมบนโลกโซเชียลมีเดียภายในประเทศ และต่างประเทศทั้งสิ้น สี่หมื่นสองพัน กับ แปด ตัวอย่างพบว่า สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวอย่างหรือร้อยละ เก้าสิบจุดแปดหก เป็นการปั่นมาจากต่างประเทศ เพื่อกระทบความมั่นคงของชาติ ในขณะที่จำนวน สามพันแปดร้อยสามสิบแปด ตัวอย่างหรือ เก้าจุด หนึ่งสี่ ปั่นภายในประเทศโดยมีค่าเฉลี่ยจำนวนครั้งของการปั่น เก้าสิบห้าจุดเก้าห้า ครั้ง ในช่วงระยะเวลาประมาณ สามสิบ กว่าวันที่ผ่านมาจากภาพประกอบเมื่อเจาะจงถึงข้อมูลไปยังฐานข้อมูลผู้ปั่นกระแส ต่อความมั่นคงทั้งภายในประเทศและนอกประเทศพบว่าเกือบร้อยละหนึ่งร้อย นะครับเป็นชื่อที่เป็นอวตารบัญชีที่ไม่มีตัวตนจริงและเป็นกลุ่มเสลักษณ์เชิง อักขระเชิงรูปภาพการ์ตูนที่คอยปั่นกระแสยกเลิกมาตราหนึ่งสองและปลุกปั่นจากต่างประเทศโดยใช้ วี พี เอ็น เพื่อซ่อนปกปิดนะครับบิดเบือนที่อยู่ตนเองเพื่อให้เข้าใจผิดในเรื่องแหล่งการปลุกกระแส กระทบความมั่นคงของชาติเช่นระบุว่ามาจากแอฟริกาใต้แต่จริงๆอยู่ในประเทศไทยและประเทศอื่นๆเช่นตุรกีสิงคโปร์อเมริกันเกาหลี และประเทศเพื่อนบ้านของไทยเป็นต้นอย่างไรก็ตามเครื่องมือที่ใช้ยืนยันได้อย่างแน่นอนว่ามีการปลุกปั่นกระแสเสถียรภาพของรัฐบาลและความมั่นคงของชาติมาจากต่างประเทศอย่างชัดเจนที่ยืนยันได้จากข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์โดยที่ประชาชนในประเทศจะหลงกระแสไปกับภาพจำว่ากระแสต่อต้านรัฐบาลและความมั่นคงของชาติเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางและคิดไปว่านะครับ เป็นไปอย่างนั้นจริงๆเมื่อสอบถามถึงหน่วยงานภาครัฐที่ประชาชนวางใจที่สุด ในการปกป้องรักษาความมั่นคงของชาติและคุมนะฮะการชุมนุมไม่ให้เกิดการความรุนแรงบานปลายพบว่า สามสิบหกจุดหนึ่ง ระบุตำรวจรองลงมาคือ ยี่สิบสองจุดสี่ ระบุทหาร ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะฮะระบุมหาดไทยร้อยละ สิบจุดหนึ่ง นะครับระบุกรุงเทพมหานครร้อยละ แปดจุดสาม การปกครองท้องถิ่นร้อยละ หนึ่งจุดสอง นะครับ ผู้อำนวยการซุปเปอร์โพลยังกล่าวว่าผลการศึกษาครั้งนี้ยังพบว่าการปลุกปั่นกระแสในโลกโซเชียลมีเดียใช้ปมละเอียดอ่อนของสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับพ่วงด้วยการติดแฮชแท็กนะครับข้อความปลุกปั่นกระแสทั้งๆที่เนื้อข่าวที่นำมาใช้ เป็นหัวจรวดปลุกกระแสไม่เกี่ยวข้องกับกับสถาบันหลักของชาติและความมั่นคงเลยจึงน่าจะเป็นประโยชน์ให้หน่วยงานความมั่นคงและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาปัจจัยต่อไปนี้เช่น เหตุการณ์สถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นปฏิกิริยาและความมั่นคงยาวนานที่รู้สึกนึกคิดตกค้างในใจของประชาชนหรือจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นและเป็นไปตามผลลัพธ์ของอิทธิพลโซเชียลมีเดียและผลลัพธ์ของกลุ่มประชาชนไปสู่การแบ่งแยกขั้วเลือกข้าง อาจนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงบานปลายในหมู่ของประชาชน ผู้อำนวยการซูเปอร์โพลยังกล่าวอีกว่าประชาชนคนไทยทุกคนในชาติรู้เท่าทันเกมนะครับปลุกปั่นกระแสของกระบวนการโซเชียลมีเดียที่โจมตีเสถียรภาพรัฐบาลและกระทบไปยังความมั่นคงของชาติในมิติอื่นๆเช่นสถาบันหลักของชาติการยกเลิกมาตราหนึ่งสองการหาคนบนลงถนนขับไล่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลกระทบไปยังความมั่นคงของชาติในมิติอื่นๆเช่นสถาบันหลักของชาติยกเลิกมหนึ่งสอง การหาคนลงถนนขับไล่นายกรัฐมนตรีขับไล่พลเอกประยุทธ์ ประยุทธ์ออกไป เหล่านี้เป็นต้น ผลที่ตามมาคือประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไม่หลงกระแสและไม่ยึดเหมือน ในบางประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาโดยมีครั้งหนึ่งที่ผู้พิพากษาไต่สวนคดีความความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา ระหว่างรัฐกับองค์กรต่างชาติ และผู้พิพากษาทั้งคณะสรุปชี้ให้เห็นว่าความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติสหรัฐอเมริกาอยู่เหนือสิ่งอื่นใดความมั่นคงของชาติต้องมาก่อนผู้ใดที่ถูกสงสัยว่าสั่นคลอนความมั่นคงของชาติจะถูกกันออกไปจากความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยในความมั่นคงและผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาจึงเสนอให้ทุกภาคส่วนร่วมกันพิจารณายุทธศาสตร์ภาพใหญ่ขับเคลื่อนให้ทุกคนในชาติร่วมกันปกป้องรักษาความมั่นคงและสิทธิประโยชน์ของชาติไทย ในเชิงงานสังเคราะห์ หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะ เรื่องเหล่านี้ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดว่าสิ่งที่เขาใช้คือนิวมีเดียหรือสื่อใหม่ และผมเคยเรียนมาตลอดว่าเขาใช้บอทหรือหุ่นยนต์ นะในการปั่นกระแสหนึ่งคำไล่พลเอกประยุทธ์สองเรียกร้องมาตราหนึ่งสอง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้ว นะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นในยุคใหม่ยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงใหม่หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลืบคลานเข้ามา เมื่อเริ่มคลืบคลานเข้ามา สิ่งที่ตามมาก็มีการใช้หุ่นยนต์มีการไปตั้งเซิร์ฟเวอร์ นะครับยังต่างประเทศไปตั้ง ตัว ปกป้องป้องกันนะฮะ เขาเรียกว่า วี พี เอ็น เนี่ยไม่ให้มีการเห็นว่ามาจากไหนที่ไหนอย่างไรแต่จริงๆแล้วมีการ control หรือควบคุมจากประเทศไทย ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ มีนักวิชาการนะครับซึ่งเคยอยู่กับพรรค อนาคตใหม่นะก็ออกมาแฉว่าจริงๆแล้วพรรคการเมืองที่ใช้เนี่ย คือฝั่งอนาคตใหม่เนี่ย พรรคส้มเนี่ยเขาทำมาโดยตลอด นะครับและจนถึงปัจจุบันและล่าสุดบังเอิญมันฟลุก พรรคก้าวไกล ก็ออกแคมเปญเรียกร้องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับต้องปฏิรูปกองทัพต้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และมันก็ฟลุกมาก และมันบังเอิญมาก ที่ปรากฏว่า ซุปเปอร์โพล นะครับซึ่งเรามีการจับได้ นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยร้อยละเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย สองหมื่นถึงสี่หมื่น user เนี่ย ที่มีการโหวตที่มีการเคลื่อนไหว กลับกลายเป็น บอทหรือหุ่นยนต์ นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คงทำให้เห็นชัดเจนนะแต่ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วหลักนี้เรียกว่าอะไร ทำไมเขาต้องทำแบบนี้หลักคิด นี้เขาเรียกกลยุทธ์ทางการเมืองเขาเรียกการปลูกฝังทางความคิด ครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์จากนั้น เข้าสู่การชุมนุมโดยสงบ การจลาจล และการก่อการร้าย เห็นไหมมีสเต็ปในการเดินแต่เพียงแต่มาใช้เครื่องมือ นะครับในการนำเสนอในการเคลื่อนไหวในการปลูกฝังทางความคิด ผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะ การเมืองมันลึกซึ้งมันสลับซับซ้อนทำทุกอย่างเพื่อแย่งชิงอำนาจ บอท หรือหุ่นยนต์ เป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้นการไปตั้งอยู่ต่างประเทศเขาคาดหวังว่า นะครับจะไม่สามารถทำการจับกุมได้ว่าใครเป็นผู้ control ใครเป็นผู้ควบคุม แต่ในทางกลับกัน ในหลักการสืบสวนสอบสวนหรือหลักอาชญาวิทยา นะครับการก่ออาชญากรรมที่จับกุมง่ายที่สุด ได้ผู้ต้องหาได้เร็วที่สุด คือการก่ออาชญากรรมในระบบคอมพิวเตอร์นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป